สวัสดีค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับองค์ประกอบของนาฏศิลป์ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยนะคะ เราจะต้องทราบก่อนค่ะว่านาฏศิลป์ไทยเป็นศิลปะการแสดงที่มีความงดงามอ่อนช้อย และเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยที่อยู่คู่ชาติไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การแสดงนาฏศิลป์ไทยแต่ละประเภทที่มีความงดงาม จะต้องมีองค์ประกอบสำคัญของนาฏศิลป์ที่ช่วยให้การแสดงมีความงดงามและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ดังนี้ค่ะ องค์ประกอบแรกนะคะ ก็คือการฟ้อนรำนั่นเองค่ะ ซึ่งการฟ้อนรำถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์ประกอบนาฏศิลป์ไทยเลยนะคะ จะมีการใช้นาฏยศัพท์ ภาษาท่า เพื่อสื่อสารให้ผู้ชมรับทราบว่าผู้แสดงนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ค่ะ รวมทั้งจะต้องประดิษฐ์ท่ารำเหล่านั้นให้ถูกต้องตรงตามแบบแผน ทั้งบทบาทและลักษณะของตัวละคร ประเภทของการแสดง และการสื่อความหมายที่ชัดเจนด้วยนะคะ มาถึงองค์ประกอบที่2นะคะ ซึ่งองค์ประกอบที่2นั่นก็คือจังหวะนั่นเองค่ะ จังหวะเนี่ยมีความสำคัญมากในการแสดงนาฏศิลป์นะคะ เพราะว่าก่อนที่จะเริ่มฝึกหัดนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้จังหวะพื้นฐานในการฝึกหัดนาฏศิลป์ไทย ซึ่งผู้แสดงจะต้องมีความเข้าใจในจังหวะในการแสดง รู้จักทำความเข้าใจเกี่ยวกับจังหวะของแต่ละเพลงนะคะ ซึ่งการฝึกหัดการแสดงให้ถูกต้องตรงตามจังหวะ จะทำให้การแสดงมีความสวยงามและพร้อมเพรียงกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเด็กๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าจังหวะคืออะไร จังหวะเป็นระยะเวลาที่ดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเครื่องดนตรีที่ใช้ในการกำกับจังหวะประกอบไปด้วย3อย่างนี้นะคะ นั่นก็คือ ฉิ่ง กรับ โหม่งนั่นเองค่ะ องค์ประกอบที่ 3 เนื้อร้องและทำนองค่ะ ในการแสดงนาฏศิลป์ไทย จะประกอบไปด้วยชุดการแสดงที่มีทั้งบทร้องและไม่มีบทร้อง ซึ่งการแสดงแบบมีเนื้อร้อง จะทำให้ผู้ชมมีความเข้าใจการแสดงมากยิ่งขึ้น โดยผู้ประดิษฐ์ท่ารำจะประดิษฐ์ท่ารำให้เหมาะสมกับคำร้อง เพื่อให้ผู้ชมมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้น นอกจากนี้ยังจะต้องประดิษฐ์ท่ารำให้มีความเหมาะสมกับคำร้อง เพื่อให้ผู้แสดงถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างถูกต้อง และมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ครูยกตัวอย่างเช่น ระบำดาวดึงส์ที่จะต้องแสดงให้เห็นถึงความยินดีปรีดา เป็นต้นค่ะ องค์ประกอบที่ 4 การแต่งกายค่ะ การแต่งกายในการแสดงนาฏศิลป์ไทย จะสามารถบ่งบอกได้ถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆได้ด้วยนะคะ เช่น การแสดงพื้นเมืองสี่ภาค นอกจากนี้ยังสามารถบ่งบอกยศถาบรรดาศักดิ์ของผู้แสดงละครนั้นๆได้ด้วย รวมถึงการแสดงโขน การแสดงโขน สีกายของตัวละคร จะสามารถบ่งบอกได้ด้วยนะคะ ว่าแสดงเป็นตัวอะไร เช่น ถ้าแสดงเป็นหนุมาน จะต้องแต่งกายด้วยชุดสีขาว มีลายปักเป็นลายทักษิณาวัตร สวมหัวโขน เป็นรูปลิงสีขาวอ้าปากนั่นเองค่ะ ครูมีตัวอย่างการแต่งกายของการแสดงพื้นเมืองสี่ภาคมาให้ดูนะคะ ซึ่งภาพแรกนะคะ ภาพนี้นะคะ ก็คือการแต่งกายของภาคเหนือนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ภาพที่2ก็คือการแต่งกายของภาคกลางค่ะ ภาพที่3ง่ายมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือการแต่งกายของภาคอีสานนั่นเองค่ะ และภาคสุดท้ายนะคะ ก็คือภาคใต้ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างที่2นะคะ ที่ครูนำมาให้ดูนะคะ ก็คือตัวอย่างการแต่งกายของระบำชุดโบราณคดีนะคะ ซึ่งเรามาดูนะคะ ในรูปนักแสดงคนแรกนะคะ ที่แต่งกายด้วยชุดสีเหลืองนะคะ นั่นก็คือชุดระบำโบราณคดีทวาราวดีนะคะ ถัดมานะคะ คนที่2การแต่งกายแบบนี้ก็คือเป็นชุดโบราณคดีระบำศรีวิชัยนะคะ และนักแสดงคนที่3นะคะ การแต่งกายก็คืออยู่ในชุดโบราณคดี ระบำลพบุรีนั่นเองค่ะ นักแสดงคนที่4นะคะ อยู่ในชุดระบำโบราณคดีเชียงแสนค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ ก็คือชุดโบราณคดีสุโขทัยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือตัวอย่างการแต่งกายของพระนางยักษ์ลิงนะคะนักเรียนลองเดาสิคะ ว่า คนที่ครูวงไว้นะคะ เป็นใครคะ เป็นใครเอ่ยนั่นก็คือพระรามนั่นเองนะคะเพราะว่าพระราม จะมีกายสีเขียวนะคะนักเรียนดูได้จากการแต่งกายได้เลยเนาะถัดมา คนที่สองนะคะนั่นก็คือนางสีดานั่นเองค่ะ คนที่สามลองเดาสิคะใครเป็นยักษ์นะ นั่นก็คือทศกัณฐ์นั่นเองค่ะทศกัณฐ์ก็จะมีกายสีเขียวเหมือนกันเนาะ ถัดมาสุดท้ายลิงอะไรที่มีสีขาว ง่ายๆเลยค่ะครูบอกไปแล้วเมื่อข้างต้นเนาะนั่นก็คือหนุมานนั่นเอง เรามาถึงองค์ประกอบที่5กันแล้วนะคะองค์ประกอบที่5ก็คือการแต่งหน้านั่นเองการแต่งหน้าเนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ผู้แสดงมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าการแต่งหน้าเนี่ยสามารถอำพรางข้อบกพร่องของใบหน้าได้เนาะเช่นสมมติว่าเรามีฝ้ามีกระอย่างเงี้ยนะคะก็จะสามารถ อำพรางหน้าของเราให้ดูสวยได้ด้วยนะคะ ซึ่งการแต่งหน้าเนี่ยนอกจากจะอำพรางแล้วยังสามารถแต่งเพื่อบ่งบอกวัยหรือลักษณะเฉพาะของตัวละครได้ด้วยเนาะ เดี๋ยวดูรูปที่ครูวงนะคะอย่างเช่นภาพนี้นะคะเป็นการแต่งหน้าของโขนพระราชทานอันนี้ก็คือจะมีลักษณะการเขียนดวงตาแตกต่าง จากรำทั่วไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านซ้ายมืออันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแต่งหน้านาฏศิลป์รำทั่วไปเนาะจะแตกต่างจากฝั่งขวามือที่ครูให้ดูเมื่อกี้นะคะ ส่วน การแต่งหน้า เพื่อบอกวัย อย่างนี้เราก็จะเห็นชัดเลยใช่ไหมคะว่าแต่งหน้าเป็นคนแก่เนาะนอกจากแต่งหน้าเป็นคนแก่แล้วสมมุติว่าเรา เล่นเป็นยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็สามารถ ที่จะแต่งหน้าเป็นรูปยักษ์ได้ด้วยเนาะอย่างเช่นเราจะแสดงในวันสำคัญต่างๆของงานโรงเรียนนะคะเช่นพระอภัยมณีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะสามารถใช้การแต่งหน้าเพื่อบ่งบอกลักษณะของตัวละครนั้นๆได้อีกด้วยเนาะ องค์ประกอบที่6นะคะเครื่องดนตรีประกอบการแสดงค่ะการแสดงนาฏศิลป์นะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่จะต้องใช้เครื่องดนตรีบรรเลงประกอบการแสดงนะคะเพราะว่าช่วยเสริมให้การแสดงมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะและยังจะสามารถสื่อความหมายให้การแสดงมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นมีการสร้างเสริมบรรยากาศนะคะ ทีนี้เครื่องดนตรีประกอบการแสดงนะคะ มันจะแบ่งออกเป็น3ข้อย่อยๆนะคะ ก็คือเพลงหน้าพาทย์เพลงที่มีเนื้อร้อง เพลงภูมิหลัง เพลงหน้าพาทย์ก็จะเกี่ยวข้องกับ การแปลงกายเหาะเหินเดินอากาศเป็นต้นนะคะ ส่วนเพลงที่มีเนื้อร้องนะคะ ก็จะเป็นเพลงที่มีคำประพันธ์บทร้องประกอบการแสดง ส่วนเพลงภูมิหลังก็จะเป็นเพลงที่ให้อารมณ์และความรู้สึก อาจจะมีเนื้อร้องหรือไม่มีเนื้อร้องก็ได้ค่ะ เรามาถึงองค์ประกอบสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือองค์ประกอบที่7ค่ะ ก็คืออุปกรณ์การแสดงนั่นเองค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ บางชุดจะมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงด้วยนะคะ เช่น ระบำพัด ระบำล่อนแร่ ระบำชาวนา ฟ้อนผาง ระบำบาติก ระบำเก็บใบชา เสริงแย่ไข่มดแดง เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างนะคะ อุปกรณ์การแสดงต่างๆให้ชมด้วยค่ะ เราไปดูกันเลย อุปกรณ์การแสดงอันแรกนะคะ อันนี้จะเป็นการแสดงของภาคเหนือนะคะ นั่นก็คือฟ้อนทีหรือฟ้อนจ้องนะคะ ก็คือใช้ร่มเป็นอุปกรณ์การแสดงนั่นเองค่ะ ถัดมาอุปกรณ์การแสดงภาคเหนือเหมือนเดิมค่ะ ก็คือฟ้อนดาบหรือฟ้อนเจิงค่ะ อุปกรณ์ก็คือใช้ดาบนะคะ ถัดมาอันนี้เป็นของภาคกลางนะคะ ก็คือระบำกรับนะคะ อุปกรณ์การแสดงก็คือกรับพวงค่ะ ถัดมานะคะ เป็นการแสดงระบำแววพัชนีนะคะ เป็นการใช้พัดขนนกยูงเป็นอุปกรณ์การแสดงค่ะ ถัดมานะคะ เป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคอีสานนะคะ นั่นก็คือเซิ้งสวิง ซึ่งจะมีอุปกรณ์การแสดงอยู่ด้วยกัน2อย่าง นั่นก็คือ ข้องใส่ปลานะคะ แล้วก็สวิงค่ะ อันนี้นะคะ เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ นั่นก็คือการแสดงของภาคอีสานเหมือนเดิม ก็คือเซิ้งแย่ไข่มดแดงนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย2อย่างนะคะ ก็คือตะกร้าผูกกับไม้ไผ่เนาะ แล้วก็เป็นคุไม้ไผ่ใส่น้ำได้นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นการแสดงของภาคใต้นะคะ ก็คือระบำล่อนแร่นะคะ อุปกรณ์การแสดงก็คือเลียงค่ะ แล้วก็เป็นชุดสุดท้ายนะคะ เป็นการแสดงของภาคใต้ก็คือระบำตะลีกีปัดนั่นเองค่ะ จะใช้พัดขนไก่ในการเป็นอุปกรณ์การแสดงนะคะ สำหรับวันนี้ ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ